อาหะกล่าวแล้วว่าสตรีคุตโตนว่าสรีคุตสหายโกผู้เป็นสหายไมหังของเรานี่มันเตติย่อมนิมนตุมเหีซึ่งท่านทั้งหลายสมาตนายะเพื่อพัดบริโภคกันมีในวันพรุ่งอิติเรงนี้นี่คันฐานว่านิครทั้งหลายอาหังสุกล่าวแล้วว่าตวางกันว่าท่านสรีคุตเตนะวุตโตเป็นผู้อันสรีคุตกล่าวแล้วสามังเองอสิย่อมเป็นหรืออิติเรงนี้ครหาหะทินนอนว่าคราหาทินอาหะกล่าวแล้วว่า อายาข้าแต่เจ้าทั้งหลายอามะขอรับเอวังันว่าอย่างนั้นอิติดังนี้เตนิคันฐานว่านิกรทั้งหลายเหล่านั้นหัตถะตุถาเป็นผู้ร่าเริงแล้วทั้งยินดีแล้วหุตวาเป็นว่าทิงสุกล่าวแล้วว่ากิจจังันว่ากิจโนของเราทั้งหลายนิพันธ์นางสําเร็จแล้วสมปฏิอันว่าสมบัติกานามะชื่ออะไรณพระวิตติจักไม่มีอามหากลางแก่เราทั้งหลายปัฏฐายะจาเดิมสริคุตตาอามเหสุปรสรนณกาลโต แต่การแห่งสิรีคุธเร่่มใสายแล้วในเราทั้งหลายอิติตรงนี้นิเวสนางอันว่าที่เป็นที่อยู่สตริคุธตัดสาปีแม้แห่งสิริคุดผันตังเป็นสถานที่ใหญ่โหติย่อมเป็นตั้งแต่โสตัสมิงไปเป็นข้อสอบแปลโดยพญยายนะสนามหลวงพศ2513 โสธรีคุดโตอันว่าธรีคุดนั้นปุขลังยังบุคคลคณะเปตวาให้ขุดแล้วอาวาตังซึ่งหลุมทีคังอันยาวอุพโตโดยข้างทั้งสองอันตะเรนในระหว่างเกหานางแห่งเรือนทั้งหลายทวินนานสองตัดสมิงนั้น ภูราเปสียางหลุมให้เต็มแล้วภูทะกะลัสะด้วยเปลือกตมอันระคนแล้วด้วยคูดบุคกลังยางบุคคลโกตาเปตวาให้ตอกแล้วขานุกเกซึ่งหลักทั้งหลายปาริยันเตสุณะที่สุดรอบทั้งหลายทวีสุสองพระหีอาวาเตในภายนอกหิงหลุมภุกกลางยามบุคคลพันธาเปตวาให้ผูกแล้วรัชโยซึ่งเชือกทั้งหลาย เตสุขานุเกสุที่หลักทั้งหลายเหล่านั้นปุคลังยังบุคลลอันนี้คือถอสั้นฐานตัวหนึ่งนะครับถ้าปาเปตวา ให้ตั้งไว้แล้วอุปริมะปาเทซึ่งเท้าอันมีในเบื้องหน้าทั้งหลายอาตนานางแห่งอานะทั้งหลายปุริมประปัตเสที่ข้างอันมีในเบื้องหน้าอาวาตสะแห่งหลุมนี่ก็ทปาเปินะครับทปาเปิยังบุคคลให้ตั้งไว้แล้วปัจชมะปาเทซึ่งเท้าอันมีในเบื้องหลังทั้งหลายอาตนานางแห่งอานะทจจั้งหลายรัชุเกตัวบนเชือกทั้งหลายมันยะมาโนสําคัญอยู่ว่านิคันฐาอันว่านิครนทั้งหลายอาวองังเสระ เป็นผู้มีหัวโลงองหตวเป็นปฏิสันติจากตกไปเอวางนิสินนะกาเลวะในการแห่งตนนั่งแล้วอย่างนี้นั่นเทียวอิติดังนี้อาวาตวนว่าหลุมนะปัญญายติย่อบไม่ปรากฏยะถาโดยประการใดปุกลางยางบุคคลทาเปสิให้ให้แล้วปัจจัทรานานี้ซึ่งเครื่องปูราดทั้งหลายอุปริในเบื้องบนอาตนานางแห่งอาตนะทั้งหลาย เอวังโดยประการนั้นปุคลังยังบุคคลโทวาเปตวาให้ล้างแล้วจาติโยซึ่งตุ่มทั้งหลายมหันตะมหันตาทั้งใหญ่ทั้งใหญ่หญปุคลังยังบุคคลพันธาเปตวาให้ผูกแล้วมุขานี้ซึ่งปากทั้งหลายกาทะลิปันเนหิจด้วยใบแห่งกล้วยทั้งหลายด้วยปิโลติกาหิจด้วยผ้าเก่าทั้งหลายด้วยปยุคลังยังบุคคลอันนี้ก็ ทะปาเปสีนะครับทะาปาเปสีให้ตั้งไว้แล้วตาจาติโยซึ่งตุ่มทั้งหลายเหล่านั้นตุดฉาเอวะอันเปล่านั่นเที่ยวปัจฉาพาเคที่ส่วนั้นมีในภายหลัง เคหัตะแห่งเรือนกัตวากระทำรรพหิยาคุพาตาัตะติทธาสป,ปิผานิตะปูวะจุณนะมัคคิตาให้เป็นตุม่มอนันข้าวต้มและ,มะเมล็ดแห่งข้าวสวยและเนยใสและน้ำอ้อยและจุนแห่งขนมเปื่อนแล้วในภายนอกครหาหะทินโนอันว่าคราหะทินคันตวาไปแล้วข้ารางสู่เรือนตาสะสิริคุตสะแห่งสิริคุตนั้นเวเคนะโดยเร็วปาโตวะในเวลาเช้าเที่ยวปุจิธา แววามล้ว่าสการวนว่าสการะแต่ยานท่านสัจจิโตตระเตรียมแล้วอายาน,นางเพื่อพระผู้เป็นเจ้าทั้งหลายหรืออิติีดังนี้ ตริคุตโตนว่าตริคุตอาหากล่าวลว่าสัมมาเนสหายอามะเออสการนว่าสการะมยานราวสัจจิโตตระเตรียมแล้วอิติดังนี้คราหาทินโนนว่าคราหะทินบุฉิถามแล้วว่าปณะก็เอโสสการโรอันว่าสการะนั้นตยานท่านสัจจิโตตระเตรียมแล้วกระหังฐานเนนะที่ไหนอิติดังนี้ตรีคุตโตนว่าตริคุตอาหากล่าวลว่ายาคุอันว่าข้าวต้มมายานเราสัจจิตา ขึ้นมานะครับเป็นกิริยาคุมภาคตระเตรียมแล้วเจตาตีสุในตุ่มทั้งหลายเอตกาสุมีประมาณเท่านั้นเอตาสุเหล่านั้นพัตตังอันว่าข้าวสวยมายานเราสัจจิตังตระเตรียมแล้วเอตกาสุจาตีสุในตุ่มทั้งหลายมีประมาณเท่านี้วัตถุนี้อันว่าวัตถุทั้งหลายสัปปิผานิตะปูวาทีนี้มีเนยใสและน้ำอ้อยและขนมเป็นต้นมายานเราสัจจิตานี้เตรียมแล้วจาตีสุในตุ่มทั้งหลายเอตกาสุมี ประมาณเท่านี้ปัญญาตานี้อาตนานี้อันว่าอาตนาทั้งหลายมายานเราปัญญาตานี้ปูราตแล้วอิติดังนี้โสขราหีทินโนนว่าคราหาทินนั้นวัตวากล่าวล้ว่าสาธุอันว่าดีละอิติดังนี้ขะโตไปแล้วนิคันฐานว่านิครนทั้งหลายปัญจตามีร้อยห้าเป็นประมาณอาคมิงสุมาแล้วตัดสะคตะกาเลในการแห่งคราหินนั้นไปแล้วสิริคุตโตนว่าสิริคุตนิคมิตวาออกไปแล้วเขหาจากเรือนวันที่ตวาว่าแล้วนิคันเถ ซึ่งนิคนทั้งหลายปัญจปฏิติเตนะด้วยอันตั้งวัจพาะซึ่งองค์ห้าปากคายหาติโตยืนประคองแล้วอัญชลิงซึ่งอัญชรีปุรโตข้างหน้าเตสังนิคันถานางของนิคนทั้งหลายเหล่านั้นจินเตสิคิดเลยว่ากีราได้ยินว่าตุมเหียอันว่าท่านทั้งหลายชานาถาย่อมรู้สัพพังการนางซึ่งเหตุทั้งปวงอตีตาที่เพทางอันต่างด้วยเหตุมีเหตุอันล่วงไปแล้วเป็นต้นเอวังว่าจะนางกันว่าคำอย่างนี้อุปถาเกณนะอนุปถาตุมหากลางของท่านทั้งหลาย การตีตังบอกแล้วไม่หังเกกกบผมเจถ้าว่าตุมเหียอันว่าท่านทั้งหลายชาณาถาย่อมรูส้สัพพังการนางซึ่งเหตุทั้งปวงใสตุมเหียอันว่าท่านทั้งหลายมาประวิศถะจงอย่าเข้าไปเคหังสู่เรือนไม่หังของเราอีเพราะว่ายาคุอันว่าขาต้มนะเอวะอัติย่อมไม่มีนั่นเทียวโวเพื่อท่านทั้งหลายประวิสถานังผู้เข้าไปแล้วเคหังสู่เรือนมามาของเราพัตตาทีนี้อันว่าวัตถุทั้งหลายมีข้าวสวยเป็นต้นนะอัติย่อมไม่มี เพื่อท่านทั้งหลายประวิทณฐานังผู้เข้าไปแล้วเขหังสู่เรือนมะมรคของเราสเจท่าว่าตุ้มเห็นว่าท่านทั้งหลายอาชานิตตวาไม่รู้แล้วปวิธธสิทธะจะเข้าไปใสอาหารนั้นว่าเราโวอย่างท่านทั้งหลายปาติตวาให้ตกไปแล้ว คูถาอาวาเตในหลุมแห่งคูดโปเตสามิจากโบอิติดังนี้จินเตตาวาครั้นคิดแล้วเอวังอย่างนี้อธทาสีได้ให้แหลวสัญญาซึ่งสัญญาุริษานางแก่บุรุษท,ทั้งหลายอิติยาปนะเหตุกลางมีอันให้รู้ว่าจุมเหตอันว่าท่านทั้งหลายจะตาวารู้แล้วนิสีธนภา,าวังซึ่งความเป็นเกลอนั่งเอเตสังนิคันฐานางแห่งนิคนทั้งหลายเหล่านั้นทัตวายืนแล้วปัติมปัตเสที่ข้างอันมีในเบื้องหลังอะปะาปานยาถาพึงน ออกปัจจัารณาน,านี้ซึ่งเครื่องปูราาทั้งหลายอุปริในเบื้องบนอาตนานี้แห่งอาตนะทั้งหลายตานี้ปัจจัารณาน,านี้อันว่าเครื่องปูราาทั้งหลายเหล่านั้นมามากักยงิงตัวย่าเพื่อนแลว้วอสุจินาด้วยของไม่สะอาดอิติดังนี้ออกถึงนี้นะครับพศ2 5 1 3อาถาครั้งนั้นสตรีคุตโตนว่าสิริคุตอาหากล่าวแล้วนิคันเถกะนิคนทั้งหลายว่าพันเตก็เด่ท่าน ผู้เจริญตุมเห็นว่าท่านทั้งหลายเอถะจงมาอิโตข้างนี้อิติลงนี้นิคันฐานว่าคนทั้งหลายปวิสิตวาเข้าไปแล้วอาระพิงสุเริ่มแล้วนิสีตุงเพื่อนั่งปัตทริตาเสนสุบนอาตนะอันบุคลปูราดแล้วทั้งหลายอาถาครั้งนั้นมนุษย์สารว่ามนุษย์ทั้งหลายว่าทิงสุกล่าวแล้วนี่นิคันเถกานิคนทั้งหลายเหล่านั้นว่าพันเตฆาแต่ท่านผู้เจริญตุมเห็นว่าท่านทั้งหลายกาลังยังการอาคเมธะจงให้มาเถิดตุมเห็นว่าท่านทั้งหลายมานิสีทถาจงอย่านั่ง ตังตาว่าก่อนอิติตรงนี้นิคันฐานว่านิคนทั้งหลายปุจจิงสุถามแล้วว่าไม่ย่างนั้นว่าเราทั้งหลายมานิสีธามะจงอย่านั่ง แต่ว่าก่อนกินกรนาพราะเหตุอะไรอิติดังนี้เชนานว่าชนทั้งหลายอาหังสุกล่าวแล้วว่าอามหาการเกหังปวิถฐานางอายานางวัตังยัตวานิสีที่ตุงรวบในตุงปัจจัยนะครับอันว่าอันอันพระผู้เป็นเจ้าทั้งหลายผู้เข้าไปแล้วสู่เรือนของเราทั้งหลายรู้แล้วซึ่งธรรมเนียมนั่งวัตติย่อมควรอิติดังนี้นิคันฐานว่านิคนทั้งหลายปุจจิงสุถามแล้วว่าเอาโสดูก่อนท่านผู้มีอายุทั้งหลายอามเหหิก,กาตุง อันว่าอันอันเราทั้งหลายกระทำกิ่งซึ่งอะไรวัตติย่อมควรอิติดึงนี้ฉะนานว่าจนทั้งหลายอาหังสูกล่าวแล้วว่าอัตโนอัตโนปัตตาณะโมเลสุทัตวาัพเพหิเอกบปหาเรณะเอวะนิสีที่ตุงอันว่าอันอันพระผู้เป็นเจ้าทั้งหลายทั้งปวงยืนแล้วในที่ใกล้แห่งอาถนะอันถึงแล้วทั้งหลายแก่ตนแก่ตนนั่งโดยการประหารครั้งเดียวนั่นเทียววัตติย่อมควรอิติดึงนี้ นั่งพร้อมกันนะครับอีกับปหารินะกีระได้ยินว่าโสสรีคุตโต อันว่าสริคุดนั้นผุกพลังยังบุคคลกาเรสิให้กระทำแล้วอีทางการนางทึ่งเหตุน,ตนี้จินตเนนะด้วยความคิดว่าเอกศมิงนิคันเถขันเมื่อนิคนคนหนึ่งปฏิเตตกไปแล้วอาวาเตในดุ่มนิคันฐานว่านิคนทั้งหลายอาวสเสสาผู้เหลือลงมานิสีทิงสุยานนั่งแล้วอิติดังนี้เตนิคันฐานว่านิคนทั้งหลายเหล่านั้นวัตวากล่าวแล้วว่าสาธุอันว่าดีละอิติดังนี้จินตยิงสุคิดแล้วว่าอิเมหีกะ ตากระถังอามเหหิกาตุงอันว่าอันอันเราทั้งหลายกระทำซึ่งวาจาเป็นเครื่องกล่าวอันชนทั้งหลายเหล่านี้กล่าวแล้ววัตติย่อมควรอิติตรงนี้อัถะครั้งนั้นัพเพนิคันฐานว่าคนทั้งหลายทั้งปวงอาถังสุได้ยืนแล้วปฏิปาติยาตามลำดาบปตาสนะโมเลในที่ใกล้แห่งอาถนะอันถึงแล้วอัตโนอัตโนแก่ตนแก่ตนอาถะครั้งนั้นชนานว่าชนทั้งหลายวัตวากล่าว แล้วเนนิคันเถกะนิคนทั้งหลายเหล่านั้นว่าพันเตฆาแต่ท่านผู้เจริญตุมเห็นว่าท่านทั้งหลายนิถิตถะจงนั่งขีปปางเอกับประหารนะเอวะโดยการประหารครั้งเดียวพลันนั่นเทียวอิอติดังนี้ยัตวารู้แลว้วนิถิชนะภาวังซึ่งความเป็นเครืออนั่งเตสังนิคันฐานัางแห่งนิคนทั้งหลายเหล่านั้นนิฮริงสุนำออกแลว้วปัจจัรานานี้ซึ่งเครื่องปูราาทั้งหลายอุปริในเบื้องบนอาตนานางังแห่งอาตนะทั้งหลายนิคันฐา,านว่านิคนทั้งหลาย นิสินนานั่งแล้วเอกับประหาเรนะาเอว่าโดยการประหารครั้งเดียวนั่นเทียวอาสนะปาทาอันว่าเทา้าแห่งอาสนะทั้งหลายทาปิตาอันอันบุคคลตั้งไว้แล้วอุปริในเบื้องบนรัชชูนางแห่งเชือกทั้งหลายพัดถาพลัดตกแล้วนิคันฐานว่านิคนทั้งหลายอาวังศิราเป็นผู้มีหัวลงอุตวาเป็นปะติงสุตกไปแล้วอาวาเตนในหลมุมสิริคุตนว่าสิริคุตเตสุนิคันเถสุครั้นเมื่อ,อนิคนทั้งหลายเหล่านั้น ปาติเตสุตกไปแล้วปิหิตวาปิดแล้วทวารังซึ่งประตูปุคลางยางบุคคลโปถาเปตวาให้บบยแล้วนิคันเถซึ่งนิคนทั้งหลายอุตินนุตินเนผู้ข้ามขึ้นแล้วและข้ามขึ้นแล้วทันเถหิด้วยท่อนไม้ทั้งหลายวระเจนีนะด้วยคำว่าตุมเห็นว่าท่านทั้งหลายณชานาถะย่อมไม่รู้อตีตานาขตับปจจุป,ปานางัง ซึ่งเหตุอันล่วงไปแล้วและเหตุอันไม่มาแล้วและเหตุอันเกิดขึ้นเฉพาะแล้วการสมาเพราะเหตุอะไรอิติดังนี้วัตวากล่าวแล้วว่าเอตกัง การนางอันว่าการกระทํามีประมาณเท่านี้ว่าติดสติจะควรเอเตสังนิคันฐานางแก่นิครนทั้งหลายเหล่านั้นอิติดังนี้วิบวราเปติยังบุคคลให้เปิดแล้วทวารังซึ่งประตูเตนิคันฐานว่านิครนทั้งหลายเหล่านั้นนิคมิตวาออกไปแล้วอารัพิงสุเริ่มแล้วปลายิตุงเพื่ออันหนีไปปะนะก็สรีคุตโตนว่าสตรีคุตปุคลังยังบุคคลการาเปติให้กระทําแล้วภูมิงซึ่งแผ่นดินสุธาปริกรรมมะกะตงัง มีการบริกรรมด้วยปูนขาวอันบุคคลกระทำแล้วปิดจิลังให้เป็นที่ลื่นคมนามัคเคในหนทางเป็นที่ไปเตสังนิคันถานางแห่งนิคนทั้งหลายเหล่านั้นสตรีคุตตว่าสตรีคุตปุคลังยังบุคคลโปถาเปตวาให้บุยแล้วเตนิคันถาซึ่งนิคนทั้งหลายเหล่านั้นตัฐาอสันทหิตวาปติตเตปติตเตผู้ไม่ยืนด้วยดีแล้วล้มไปแล้ว,ล,ล,วล้มไปแล้วในที่นั้นปูนาอีกอุยโยเชสิส่งไปแล้วว่าจนเนนะ ด้วยคำว่าการนางันว่าการกระทําเอตกางมีประมาณเท่านี้อลาลังพอตุมหาการแก่ท่านทั้งหลายอยิติตอย่างนี้พอก็ได้ควรก็ได้นะครับอลาลังตัวนี้นะครับเตนิคันถาอันว่านิครนทั้งหลายเหล่านั้นการทันตาคร่ำครวญอยู่ว่าไม่อย่างันว่าเราทั้งหลายนาสิตาตยาเป็นผู้อันท่านให้ชิบหายแล้วอาหาเป็นแล้วไม่อย่างันว่าเราทั้งหลายนาสิตาตยาเป็นผู้อันท่านให้ชิบหายแล้วอาหาเป็นแล้วอิติดังนี้ ตัดบทเป็นนาสิตาบกอัมหานะครับอาคามังสูได้ไปแล้วเกหาทวาราังสู่ประตูแห่งเรือนอุปถากาาัสสะแห่งอุปถาคาราหะทินโนอันว่าคราหะทินทิตวาเห็นแล้วต่างวิปการรังซึ่งประกาศน์นแปลกนั้นเตสังนิคันถานังของนิคนทั้งหลายเหล่านั้นกุโโกรธแล้วจินเตตาวาขึ้นมานะครับคิดแล้วว่าอาหารกันว่าเรานาสิตโตสิริคุเตนะเป็นผู้อันสิริคุตให้จิบหายแล้วอัมหิย่อมเป็นตัดบทเป็นนาสิโตบกอัมหินะครับ สรีคุดโตอันว่าสริคุดปุคลางยังบุคคลประสาทปโธถาเปตาวาให้โบยแล้วไอเยซึ่งพระผู้เป็นเจ้าทั้งหลายมามะของเราปุญญเขตะภูเตผู้เป็นเนื้อนาแห่งบุญเป็นแล้วสมัตินามะชื่อว่าผู้สามารถ หาตุงเพื่อ,อนให้ชะเทวโลเกซึ่งเทวโลกทั้งหลายหกชนานางแก่ชนทั้งหลายหัดถังภาษาไดตาวาวันทันตานางผู้เหยียดออกแล้วซึ่งมือว่าอยู่ยะถารุจยาตามความชอบใจอย่างไรไอเยย,ยังพระผู้เป็นเจ้าทั้งหลายมามาของเราปาเปสิให้ถึงแล้วไทยยสนังซึ่งความจิบหายอิติดังนี้คันตาวาไปแล้วราชกุลังสู่ราชตระกูล